พื้นดินเนี่ยเขาลงลงเลย
ถึงแล้ว
เพราะยังมันเดี๋ยวมันบนแนนดินเนี่ย มันติดดินได้ ท้องมาพวกเลย
เจ้าได้เห็นเองเจ้า ต้องต้องใส่ ตอกละ จะใส่ปูนน้อยพอด
เนาะ มันมันพอดีเห็นเบิด มันพอกระเทินนะพวก
อืมรถพอดีบ่ปูนจุมเจ้านะ
เออสอบบอสอบหนึ่งนะใส่สอบหนึ่ง
อืม
มันเหลือแค่ครึ่ง ปูนนะพอดีพอกระเทิน แก้ไม่ก็ยายไม่ไหนนะ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นมันเหลือแค่ นี่แหละหางเศร้านั่นแหละ ก็เลยว่าแบกแก้ไม้ถ้าแก้ไม้ต้องใส่คางนั่นมัน
ยังมันแข็ง
เออ
อืม อ่ะกราบสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิร์ดสุสุสุคนก็ยินดีต้อนรับช่อง แม่น้องพิงอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อในมื้อนี้เนาะแม่น้องพิงก็ยืนอยู่เฮือนของน้องน้ำฝนพ่อพี่น้องเอ้ยคือน้องน้ำฝนก็ สิมีข่าวดีด้วยไว้นี่เนาะก็ได้ยินข่าวว่าทางไอ้รถเราเว้าอยู่บ้านแม่น้องนิงว่าเมื่อวันจันทร์ สิมาขึ้นโค้งไม้ให้ทาง น้องน้ำฝนพ่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางผู้ใหญ่เนาะที่ได้สุดซอยทางน้องน้ำฝนมาเพิ่นอยากได้ทั้งสร้างรถสร้างแอร์เพิ่นมาขึ้นโค้งหลังคาให้ โดยก็ขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อเนาะ ที่เพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจมีใจบุญใจประเสริฐเนาะที่ได้สุดซอยทั้งน้องเพิ่นเข้ามาไว้พี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ทาง น้องน้ำฝนก็ทำให้ตกตากลับมาฮอด จอดถึงหมดแล้วเนาะ น้องน้ำฝนนี่มาน้ำนี่สิได้กลัวน้องแต้วเพราะว่าน้องเพิ่นน้ำเพิ่นหลายเนาะ น้ำของเพิ่นหลาย แต่กลับมาน้ำมาในนี่ก็ สิ เบิ่งแต่ก็เฮาเบิ่งก็นั่นเนาะเบิ่งดินของน้องเพิ่นสิเจ็บกว่า แต่ ยังเหลือห้องห้องตัวกลางอะเนาะ ห้องตัวกลางหันยังโกนอยู่หน่อยนึง อืม แต่ก็อีกบ่กี่มื้อเนาะทั้งสร้างเพิ่นทั้งบึงบะก็สิมาเยี่ยมยามทั้งพี่อีกแล้วน้องน้ำฝน อ่าสบายดี โอ้ว้าววีว่ะยังก็เขาเอิ้นไหมไทย ไหมไทยใจตะวัน เออหนึ่งคือวาวี
นี่ก็ไม่ไทยดอกไม่เล่า
เนาะ ไหมลาว มันไหมไทยไหมลาวเหรอ ก็อันให้กันอยู่บ่เฮ้ยแต่ละมื้อ ฮะ
กับมีอยู่
มีอยู่เห็นคือว่ามันแง้มเห็นนู่นเห็นนี่ตลอดเลย มีเวลาที่ว่าเว้าคุยกันอยู่บ่
จะไม่เยอะยำนอน
มี
อ่า
มี
ส่วนรายเมียหรือผัวก่อนให้กัน ฮะ พอฝน
กะ พูดแล้วแต่ถ้า แบบเฮ็ดไผเฮ็ดผิดใจไผก่อนก็แม่นคนนั้นแหละ
อืมเดี๋ยวสิมีงอนกันอยู่บ่จักนี่เห็นนางหันหลังให้กันตะงอกแงกทีนะ
บอกไหม
โอ้ป้าพาเอื้อเลาะเบิ่งอนาทางหมักทั่วหมักแตงเจ้าแน่
โดย
มานี่เนาะ โอ้ ลมห่วยห่วยคู่มือคู่เว้น ป้าต้มหมอยังเฮ้ยน้ำบกบ่ละฝน
ยัง
ป้า
มันก็เติมนะ ต้มหน่อไม้
เติมต้มหน่อไม้ไว้แกงบ่
บ่ต้ม
ไปจำเจียว
โดย
ทำนี่หั่นแกงพอดีแซ่บเลยนี่แกงแบบบ่ต้องทุบเนาะ
โดย
แกงเบิดยอดเลย แต่ว่าเว้าซื่อแกงนี่แกงแซ่บ แต่กินนี่กินยาตลอดเลย สมัยนี้ก็จะได้กินไอ้ ผักแตงนอกน้ำฝนแล้วนี่ อืม นี่ใช่มาไว้เฮ็ดอันว่านี่บ่ ข้างหมักแตง อืม ที่ท้องใส่แบกมาเมื่อเช้านี่บ่น้องนี่นะ เอา เนาะ บ่ได้ใส่สลามบ่เอาใส่นี่ก่อนบ่
ก็ใส่แบบนี้เอาก็ได้
มันจังหมากมันจังชื่อบ่
เลยเพราะว่ามัน ถ้าใส่ฉลามก็ได้คือกันแต่ว่าเราเอาแบบนี้มันง่ายกว่า
อ๋อ
เวลาแบบ เข้าไปหดอิหยังมันจังบ่
จังบ่
ยาก
มันจังบ่ยาก
เลย
เวลามันเป็นเครือแล้วเขาก็เอาขึ้นไปแต่มาเห็นในหมากมันซื่อ
เลยแล้วก็เวลาเครื่องมันขึ้นเราก็เอาไม้มามัดไว้ไปซิ
อื
มันจะขึ้นตามนี้ได้
ม สูตรของน้องน้ำฝน
เลย
เคยปลูกอยู่ว่าแต่ละปี
เลย
ปลูกขาย
ก็บ่ได้ขายพอได้กินมันนี่แหละปลูกบ่หลาย
อืม หลักๆนี่ ยามแมงจิโร่นี่คุณจิโร่ขาย
เลย
ยามหน่อไม้หาหน่อไม้ขายในยามแดงตัวหายังขาย
ก็ยามแล้งก็บ่มีก็คือ แบบมีบ่อนจ้างเพิ่นกลมันบ่ยามช่วงเดือนสามเดือนสี่ ก็ไปกลมันนำเพิ่น
อืม
เพิ่นจ้างแบบสอบหนึ่งสิบพัน
แบบไร
ก็ เราขุดแบบช่วงนี้มันดินแบบนี้มันบ่ได้คือดินแดงมันเป็นดินขาวก็ขุดเอา
ขุดเอาหัวมันใส่สอบหนึ่ง
แม่น
สอบละสิบพัน
โดย
เอ่อ
ก็เบิดมื้อก็สิได้อยู่บ่ถ้าว่าดินแข็งหลายก็ประมาณ แปดเก้าสิบเท่านี้แหละ
แปดเก้าสิบนี่คือ สอบละสิบพันสองสอบเช้า
โดย
หาสอบหาสิบ
โดย
ป้าโทษเพื่อจะได้หาสอบ
แม่น
สูงสุดนี่ได้เท่าไหร่
ก็ แสนหนึ่งแปดเก้าสิบ
แสนหนึ่ง แปดเก้าสิบ
โดย
ถือว่าเก่งอยู่เลยเนาะ ใช้นักกระสอบยืดบ่หรือกระสอบสอบปูน
กระสอบยืด
ปอ เพราะเขาเพิ่นบ่ได้รับจ้างแบบคือทางบ้านเลยบ่แบบเพิ่นรับเหมาส่วนหนึงนี่เพิ่นจ้างเป็นล้านสองล้านสิบ่ได้มีบ่
แบบ มันแบบ ไผก็บ่อยากเฮ็ด เพราะว่าดินมันแข็ง
อืม
ต้องขุดเอา
ทางบ้านเอื้อยบัดเอาไม้เลย
ถ้าไม้ โดย
งิ่นขึ้นรถปุ้ยขึ้นเบิดหัวเลย
แม่น มันบ่ขึ้นบัดน่ะ
โอ้
ถ้าเอาไม้งัดมันก็บ่ขึ้น
ดินแข็ง
เพราะว่ามันแข็ง
อ๋อ ลูกโตไปใช้ผลเบิ่นมื้อเว้นคือบ่เห็น
อืมผู้ใหญ่นั้นลงโรงเรียนแต่ว่าผู้น้อยสองคนหั้นไป บ้าน เอื้อยเพราะว่าได้ยินว่ารถจักรล้มก็แม่ตู้ก็ไปเบิ่ง
เราไปจังได
แล้วย่างไปมื้อเช้านี้
อุ้มลูกตัวไปนะ
โดย
อ๋อ
ไปนำ
ได้ยินข่าวว่าเอื้อยที่มาหารบ่รถล้ม
โดย
เจ็บแฮงบ่
ก็บ่ทันรู้เพราะว่าได้ยินแต่เขาว่าว่ารถล้มก็เลยแม่ไปเบิ่ง
อ่า รถจักรล้ม
โดย
หมายเนาะอุ้มลูกนำพ่อแฮงได้เนาะ
โดย
โอ้แม่น่ะ อุ้มปอโต ผู้เฒ่าได้อุ้มน้อยไอ้น้อยน้อยย่างผู้เอาย่างทางไหนย่างลัดทางพี่บ่
โดย
ป้าป่านนี้ยังบ่มาอยู่เนาะ
ก็น่าสิมาแล้วมั้งเขาก็ย่างมาเดี๋ยวนี้เด็ก
ฮอดได้
โดย
เอ
เขามาแล้ว
อ โอ้บ่ยาแล้วก็มาปรับเนาะ โอ้โบราณเพิ่นเว้าว่าหยัง บ่ว่าเทิงได้มามาปุ๊บนี่อะไรน
นั่นตายั่
นตาย <laughs> เออบ้านตัวก็คือว่าคือกันบ่
โดยแต่แบบว่าปุ๊บแล้วมาปั๊บสินั่นตายเหรอ
เออ เออเนาะ
โดย
โอ้ยนั่นตายแท้ดิแบบว่า คือเว่าง่ายคือเฮาเว้าพื้นหมู่เนาะ
โดย
เอาว่าไอ้เว้าพื้นบ่นู่นนี่เด้อ เว้าแล้วก็มาปุ๊บเลยโอ้ยกูเว้าพื้นมึงเมื่อกี้นี่มึงนั่นตายดิหัว
โดย
ก็สำเนียงบ้านเฮาเอิ้นกันเนาะแต่นี่ก็ถือคือกันพี่น้องเอ้ย
โดย
อืมอืมอืมพอดีเอ้ยมีขนมพอดีน้องพิงเพิ่นฉีกธงมันขาดน้องเอ้ย
โดย
พอดีเพิ่นดึงเพิ่นเอาไว้ให้ลูกจะกินเด้อ
โดยขอบใจเด้อ
โดยขนม เห็นขนมในรถนี่บ่ไรอยากดึงธงยางมันขาดรถ แต่แต่กินนี่บ่กินแต่ว่าอยากดึงธงมันออกมาให้มันขาด
โดย
เลยอันใดเอามาให้เจ้านั่น ก็ โอ้ยท่านหนาดมหนาหยังมาได้ คือสิมีข่าวดีมาแม่นบ่ ทางแม่บุญมันแจ้งว่าสิมีผู้ทั้งพอสร้างงาน บ้านอันบึงวะเพิ่นสิมา
โดยเพิ่นว่า
อืม
สิมาวันจันทร์
มาวันจันทร์นี่
โดย
ต้องใส่ยังไงนะ
ก็คือ ปูน
เทปูน
เสาโดย
โอ้ ลองดูค่ะ
เพราะนั้นน้ำพดเลย
หมูมีล่อว่าจะเนาะ
ดอก นี่เลยสร้างเขาเลย
ล่อไผนั่นล่อเอิ้นสร้างบ่
เลย
อ๋อ อืมอืม หิวมากพี่สินี่หูคู่ขาดนี่เพียงได้เจ้าต้องเงินโจมมันคือกินนี่โจมมันมาบ่บ่เลยนะ อ๋อ
ปุ่นปุ่นจางเกินเนี่ย
เงินมาไงว่าว่าสิท่วงอยู่ขึ้นแล้วแท้ เนาะ
ไอ้ไรเอา คนไหน เป็นผู้ชายคนเดียวแหละ
เออต้องโคตรเสาก่อน
เออ พื้นดินเนี่ยเขาลงลงก่อน
ถึงแล้ว
เพราะยังมันเดี๋ยวมันบนแนนดินเนี่ย มันติดดินได้ ท้องมาพวกเลย
เจ้าได้เห็นเองเจ้า ต้องต้องใส่ สอบละ จะใส่ปูนน้อยพอด
เนอะ มันมันพอดีเห็นเบิด มันน่ะพอกระเทินนะเพื่อ
อืมบดพอดีบ่ปูนจุมเจ้านะ
เออสอบบอสอบหนึ่งนะใส่สอบหนึ่ง
อืม
มันเหลือแค่ครึ่ง ปูนนะพอดีพอกระเทิน แก้ไม่ก็ย้ายไม่เลยนะ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นมันเหลือแค่
โอ้
นี่แหละหางเศร้านั่นแหละ ก็เลยว่าแบกผักแก้ไม้ถ้าแก้ไม้ต้องใส่คางนั่นวันนี้
ยังมันแข็ง
เออ
อืม ผสมเองเฮ็ดเอง
โดย
ดีแล้วน้องเอ้ย ถ้ามีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยมาเฮาก็ จังเฮ็ดเงินเพิ่นดำเพิ่นช่วยมาอีกก็ไว้เฮ็ดอย่างอื่นในเรือนชานเฮาเนาะยังหลายอย่าง
โดย
เพิ่นชื่อให้เฮานี่ก็โอ้หลักหนึ่งนี่เพิ่นว่าส่งเท่าไหร่ก็หลักหนึ่งแสนสิบ แม่นบ่ถ้าว่าถ้าบุญว่าบ่ผิด เพื่อสิได้มา
โดย
แหวหาทั้งชีวิตจักสิได้หรือบ่เนาะน้องเนาะ
แกนี่ก็ หากินไปเสาคำไปวันที่แต่ก่อนเนี่ย
อืม
กูจะรอค่อยถึกไม้ไป พอได้ขายพอได้แจกเขาวันนั้นเขา
อืม ในชีวิตเฮาได้มาถึงขนาดนี้เฮาก็ดีใจได้เนาะน้องเนาะ
โดย
อืม นั่นแหละ
แหงโดยมันนอกปูนต่างขนาด
<laughs> ลองเบิ่งนั่นแหละ
ต้องใส่อีก
เจ้าก็แก้แล้วแหละมันก็แก้แล้วก็
คู่หนึง
มันก็บ่ได้แข็งง่ายดอก
โดย ต้องใส่คู่หนึ่งเพื่อเต็มไปแล้วปูนจางเนี่ยใส่ใส่ลายเอา
แม่น อืม เพื่อเอาละ จะขุดเองได้บ่ละขวดนี่
โดย เอง
อืม
ตัวนี้อันสูงกว่าหมู่สุดท้ายมาแล้วต่ำกว่าหมู่บัดนี้
เป็นจังไดคือว่าตัง
<laughs> อารมณ์เกิน
เอาเจ้าก็เอาขี้ดินใส่อีก
วันนี้มันแห้งแล้ว
เอาจะเทแล้วบ่
โดย
โอ้ ยาได้ค่ะแต่มัน ไปประมาณสูงกว่าหมู่ไปประมาณต่ำกว่าหมู่อีก
โดย โดย
อ๋อ อ่าเด็กอะอดทนเอาแหละทั้ง แม่บุญเพิ่นก็มาแจ้งข่าวดีเพิ่มเติมมาเรื่อยๆเนาะ
หน่อย
แล้วก็มีทาง สร้างบึงวะเนาะหรือว่าสร้างรถสร้างแอร์เพิ่นที่มา ขึ้น
ไปก่อนไปก่อน
<coughs> มาขึ้นโค้งหลังคาบาดนี้เมื่อวันจันทร์
แกพูดกัน
สร้างรถสร้างแอร์มาบ้านดงบักยางไว้พี่น้องเอ้ยมาเฮือนน้องน้ำฝนบาดนี้ เพิ่นก็ ไว้อยู่ดอก มันสามมื้อสี่มื้อก็แล้วแล้วเพิ่นขึ้นน่ะ แต่เครื่องของครบหมดเลยตอนนี้เฮือนน้องอันฮอดขั้นไหนฝน
ก็ มีขึ้นอันนี้โครงหลังคา นี่แหละแล้วก็อลูซิงค์ ก็
โอ้
แล้วก็วงกบ
มีส่วนขึ้นโครงหลังคาแล้วก็สังสีครบหมดเลยชุดน่ะเนาะ
โดย
ค่าตอกค่าสร้างแล้วก็วงกบ
โดย
ตอนนี้ก็คือ พวกอะไร ส่วนล่างบัดนี้เนาะพวกกอเนาะ
โดย
ส่วนกอนี่ก็คือว่าอันนั้นมันก็ไล่อีกราคาหนึงอีก
โดย
มาได้พ้นมาได้เอื้อยนะย่านแต่หูมันค่ะ หูคู่นะ
โดย
เพิ่นโจมหมอใส่โจมมันนั่นอุ้มหมอนะ หูขาดปั้วหันพอแห้งละ
แต่ว่าวันพุธ
อืม เห็นเมียฮะ
การเสีย
ขาดซับ
หาแล้ว
แต่เอาจับได้เลยมันไล่อยู่ดอกวันนี้
โดย
โคนเนาะ
มัน เดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
อ่าให้เนาะ เอาคนเคลียร์ต้องบัด บ่มีเสียมบ่
มีอยู่
นี่อยู่ในเตียง
อืม
เดี๋ยวใหม่ทักลงดีไกกว่า
โอ้ไม่ซักดีกว่า
เนี่ย
มันยังเข้า
เออเนาะ
นกเนาะ พอดีบัดนี้ เฮ็ดเองลองต้องใส่ว่าเขามีเงินก็เงินผู้ใหญ่เพิ่นอยากช่วยก็ให้ช่วยเรื่องเฮือนแล้วว่าตอนนี้เฮาเฮ็ดเองได้เฮาก็เฮ็ดไปแล้วว่า คักอยู่ได้ อย่าหายได้ผู้คนเลย <laughs>
เพราะนั้นน่ะ
ฮะ
ฮอดฮอดยามแบบเฮ็ดบ่ถูกใจก็หายนี่แหล้ว
ที่ยังสร้าง สร้างเอาคู่วัดเอาหมอมาให้บ่
โดย
<laughs> เออวัดสร้างเอาหมอวัด ไปเอาโจกมาให้หัว ฟังใส่ว่าหอยแล้ววะ ได้ฟังไหม อืมเขี่ยลงมันแน่น อ่า สองคู่ หึเห็นยังบัดนี่
เฮ็ดหยังหั่น
ไปถูคู่อย่าไปตักน้ำ
หาปูนมาบ่
โอ้บ่ได้ได้นั่นน่ะจีกได้มันหนัก
เลย
อ๋อเห็นแล้วฝนในบัดนี้อยากบูดไว้ดี ห้องฝนนี่บ่มักใส่หมวก
แบบมันบ่เคยใส่แล้วมันแบบจักจั่งใดอืม
อ๋อ เออบ่เอ้ยผิดคำสัญญากับแม่เต่าให้นั่นแหละเอ้ยสิเอาเงินให้เจ้าฝากซื้อผู้ให้เราในฝนเลย เอ้ยยันบาปเด้ เนาะ ผู้ว่ากำหนึ่งหาพันเนาะเพิ่นว่ายังนะเอ้ยให้หาชิปเด้อให้เจ้าฝากซื้อให้เราแน่น้องเลย
โดย โดย
ยันบาปยันเวรได้เพราะว่าแม่นเอ้ยบ่อยากซื้อให้เราดอกมาคือว่าน่ะเอ้ยมันหลายอย่างคิดบางทีก็เข้าอยู่ตลาดบางทีคิดบ่พอ
ใจละลาย โดย โดย
ถ้าเมื่อไรเอ้ยคิดพ่อแบบว่าเฮาเข้าตลาดเอ้ยสิก็ซื้อมาให้เราใหม่ให้ตัวนี้ให้ตัวฝากซื้อให้เราแน่
โดย
ขี้บาปได้มาบ่ได้แล้วเดียวเบิ่งกูเทื่อแล้วบ่เว้าแต่เราเดียวเบิ่งอะนะ <laughs> ถ้าเอาสายตาว่าไอ้คู่รถน่ะนะ <laughs> เดี๋ยวรุ่นเอาสายตาแบบว่าไอ้ อืมตัวกูอีแล่อะนะ <laughs> เว้นยังเว้นว่า มันบางทีเข้าตลาดแล้วสมองเขากับมันคิดแบบไปหลายอย่างอะนะบางที
โดย
พอเอ้ยบ่ค่อยบ่เคยซื้อผู้ซื้อหมากอันชวนหลายนะมีแต่พอว่าทั้งพี่น้องในบ้านกับเพิ่นบ่ค่อยเคี่ยว มีแต่ ฝากน้องพลและฝากชื่อให้เราหน่อย
โดย
มาบอกเราเองเด้อ เดี๋ยวเราใช้สายตาอ่านกินเรื่อยอีกเลย <laughs> อ๋อมาได้สายตาอ่านขาดเลย แม่ตัวผู้เฒ่านี่ย่านคืออย่างนี้ เนาะ <coughs> ตอนนั้นเราสัญญาซื้อรับชีพเนี่ยเราซื้อเรากินเนี่ยคือสบายใจรถ ตอนนี้ยังแบบมีอหย่างค่าใจอยู่ ปลูกบักทั่วบางอย่างเขาสิงามเนาะปลาแถวเนาะบักทั่วให้นะฝน
โดยทำเพื่อให้นะ
อืม เคยเฮ็ดสวนบ่
พี่กายนี่พ่อตู่เพิ่นเฮ็ดสวนมัน
งามบ่
บ่งามเพราะว่าดินมันขาว
เออ
แต่มันเป็น หัวก็มันเป็นหัวบ่ใหญ่เป็นหัวน้อย
เดี๋ยวปีนี้เราเริ่มบ่เฮ็ด
โดย
อืม
เพิ่นสิท่าเบิ่งปีหน้าว่าเพิ่นสิไปเฮ็ดอยู่ทางใด
เบิ่งคือบักทั่วบ่แม่นเนาะน่ะเนาะ บักทั่วหยังก็บักทั่วเสียนว่าเพิ่นเอิ้นนะ
บ่ยังบ่ ตัวป่าบ่
ตัวป่า อันนี้เป็นหยังน้องลูกๆนี่มันเป็นหนองบ่
นี่บ่
แม่น
แตะกี้ก็ให้นะพ่อตู่เพิ่นดำอยู่
เอ
แต่ว่าตอนนี้พ่อตู่เพิ่นบ่ได้ดำหลายปีแล้ว
อ เบิ่งเบิ่งไปเนี่ยไปย่างชมก่อน
อืม
ไปน้องย่างเบิ่งเอื้อสังเกตเอื้อคิดว่าเป็นหนองแล้วฝนเลยนะ
บ่มีคนให้นะ
อืม อ้าฝน แม่นี่ดีผัวเจ้า เช็ด
เพิ่นบ่ได้ไปเอา
อ่ามามาช่วยเราก่อนเดี๋ยวเราสิให้ ทองใสเฮ็ดแล้วบาดนี้ อ๋อ
หัวหัวหัวผูกเคยฉีกนั่นแหละก็เหอะ
มันสิสิก็ดีใส่ไว้ฮะ น่ะ สิขาดแล้วบัดหน้าเจ้าเฮ็ดนี่บ่ได้แล้วบัดหน้านี่ อืม พอซอยผัวยกแล้วบัดนี้นักแล้วบัดนี้
ให้ยกบ่ได้
ได้บ่
เฮ็ดหนักบ่ได้ห้ามน้ำยังทองใช้เพิ่นห้าม
อืม
อยู่นาอยู่เรือนคือกันเพราะว่า มีแต่เพิ่นตักน้ำใส่ตักน้ำกิน บ่ได้ค่อยตัก
เป็นอะไรคือว่าเฮ็ดเวียกบ่ได้เจ้าได้ลูกได้เจ้าพาบ่
บ่ได้พาแต่แบบว่ามัน เวลาเฮ็ดแล้วมันเจ็บ เจ็บตรงเอิก
เจ็บ เจ็บอก
โดย
อืม
ถ้าหาบหิ้วแบบนี้ได้อยู่ ไอ้หิ้วใส่คุแบบนี้ ถ้าให้หาบแบบนี้หั้นบ่ได้
อืม
แต่ว่าที่ว่าหาบน้ำแต่ละเทื่อ แต่ว่าบ่มีน้ำใช้น้ำหยังก็จะเป็นขอใช้คุน้อย
เอาตัวน้อยเอาเนาะ
โดยมันเป็นใช้คุน้อยเอาได้อยู่
อืม อืมอืม <laughs> แม่นแท้ <laughs> เดี๋ยวก่อนหินใส่ไก่ว่าจะง่องกันห่วยเนาะแล้วแรงนะ ไก่ไปฝน
ไกลเพื่อนเลยนะ
โอ้ใครอยู่ไก่ในเฮือน
โดย
ถ้าไก่คนอื่นนี่ห่วยจากตัวละห้าสิบเป็นขายตัวละสองแสนเห็นแล้วท้องใจ
โดย
เคยไรเคยเคยยานาขี่รถจักรไปได้รถไก่มันเดินตัดหน้ารถเอื้อยได้ ไก่หันถ้าขายกะตะกี้มันบ่เป็นราคาตัวหนึ่งเศร้าห้าพันแต่เพิ่นเอามันเอื้อยห้าแสน แขนเลย ถ้าเรามันได้เห็นเฮาได้กระเทินเหยียบเพิ่นนั่นได้
โดย
เฮาบ่ได้ตั้งใจแต่ว่ามันกระเทินได้ อืมเนาะอืม ก็ มีแต่ ทางน้องเพิ่นฟังเราของเราคั่วเองแล้วก็ฟังแล้วก็เชลหนึ่งตารางมาอ้อมนี่เนาะก็
โดย
ก็นี่เห็นหมูบ่หมูไผ
หมู่ไทกลางบ้านหั้นแหละเพราะว่าเพิ่นแล้วข้าวแล้วหยังแล้วเพิ่นก็
เพิ่นปล่อย
ปล่อย
อ
ยามืนี้ก็เพิ่นสิปล่อยแล้ว
ม
เออ
ฮะ
ได้เนี่ย
อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสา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 โอ้ยเกือบ
เรื่องนี้สอน
ฮะ
เรื่องนี้สอนแล้ว
เออ
จับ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 บัวเลยครึ่งสองเบื้องอะ มันตรงเออ ว่า ว่าว่าเชื่อว่านั่นนั่นแต่เฮ้ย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 
ตื่นแน่
แม่มันงีงีงลงเลยนะกินนี่นะ
มันบ่ได้ลงแบบบัดเดียวเนาะ
เออว่าเชื่อว่าท้องใช้ท้องใช้เสาอ่ะเฮ้ยแต่เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลบก่อนนะเว้ย
เอ้าลมคือพัดทางนี้เนาะไปไหนลม
บ่ไอ้นั่นเจ้าตามกินนี่
เจ้าชูนหั่นเด้ มันอันนี้โพดนี่มันแล้ว
อืม
อันนี้โพดจะแบบ บ่ได้อันนั้นมันบ่เป็นน้ำปานใด
บ่มัน พูดบ่ลาย
แกะใส่รถเถอะว่าเฮาก็เฮาสิเฮาได้เฮ็ดให้มันคักแล้วน้องเอ้ย แกะผสม เนาะ อืม ต้องใช้เคยไฟฝังนะขัวบ่
นอนปูนก็ เคยไทยนะ
อืมเคยอยู่ไทย
เนาะ
ผสมปูนอย่างนี้บ่
เดี๋ยวอยากความกับพวกทำงานนำกันนะเห็นกันเขา
อืมอืมอืม อืม อ่า บัด
สิแหงไว้เนาะนี่ปุ่นเดียวนี่
ได้ดอกปูนนะมันเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนั่นนะ
แหงเติบมันปุ่นนี่
เดี๋ยวฝนเทกหนาตื่นตื่นเถอะ <laughs> เฮ็ดตาก็บอกกูแม่อยู่แต่ตกใจเนาะ ยังเหลืออีกสามต้นบัดนี้
มือ
สองเนาะต้นฟังแล้วบ่ปูนอะไรใช่บ่
โดย
อ่า เหลืออีกสองต้นแล้วอีดอกมันนี่ เราจะได้หนึ่งตารางผลไก่มาเลยสวัสดีเหยียบพักแก้ฝนเลย
ไก่ให้ด้วยนะฮะ
ไกลนี่ล่ะนี่
อืม ได้เลย อ่าเรียบร้อยแล้วบ่เลงนี่ เออเอาละฝน <laughs> ไปโอเคเนาะเอ้ยเอ้ยจะได้กลับป้าก่อนเด้อบัดนี้เด้อโดยมื้ออื่นจังว่ากันเนาะโดย
เออสบายดีเด้ อเด้อสบายดี
สู้ๆน้องเอ้ยกลับป้าก่อนเด้อ
โดยสบายดี
โดยอย่าให้ผัวหลายเด้อ <laughs> เอาต้องใส่ถึกไหมเนาะต้องใส่เนาะ บ่ได้ให้เราอ่ะฝนว่าบ่ถึกก็ให้อยู่ฝนว่า
บ่ถือไม้ดอกบ่กล้าเคยตีไม้
บ่เคยตีเทื่อบ่โอ้ไปถึกฝ่ามือเมีย <laughs> โอเคเนาะหยอกทั้งน้องคนทั้งสองคนให้พี่น้องเลยแต่ว่า สำหรับคลิปนี้ทั้งสุบนก็ได้ขอจบคลิปไปก่อนขอขอบคุญขอบคุณทั้งพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ วัดสุสุสุคนเด้อเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสบายดี